เสียนี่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 
บ่
โอ
โอ
ยาม้เพิ่นโทร้มาเพิ่นบอกว่าแม่ให้ถึกๆเด้อสิไปทำบุญนำว่าซั่น
เออ
เออ
ก็ให้แล้วนี่ให้แล้วนี่บาดนี้บอกไผก็บ่เสีย
บอกไผก็บ่เสียบ่แม่เนี่ย มันห้าศูนย์ตัวนี้นะแม่
แม่นบัดทาอันเลขออกแล้วมิดแซมแดมบ่เห็นฮอดอัน
เอางวดงวดนี้ตบตบตัวไหนแม่
โอ้
แม่นตบตัวนี้ได้บาดนี่
ใส่ใส่ใส่
นี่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 ตัวนี้ล่ะนี่นี่นี่
โอ
โอ
บาด้นี้ตบตัวนี้เลยนี่
้
มิ่นไปตัวนี้ล่ะนี่
เอาคัก ๆเลย
โอ
แม่น้ ให้ถือกเลยนี่ให้ถือกเลยนี่ให้ถือกเลยนี่
ตบไว้คัก ๆ อ
อืม
เอาแล้วนี่ไปบอกพ่อแล้วนี่ให้
ื ม
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
มาไว้ซะเนาะสาธุสาธุเด้
เออค่ะ สวัสดีค่ะจะผู้ใดเกาะ คือว่าก้าวให้รวย
อ เทวดาเพิ่นสิกล่าวให้ด้วยเด้อบาดนี้สาธุ
ค่ะ เพิ่นสิให้รวยแล้ว
แม่น
ป๊าด ติโธ่
ให้ไปเอาให้มันได้เด้อเลขที่บอกไปน่ะ
งวดที่แล้วแม่นอยู่เดะ เอามาแต่ไส 50 แม่
เอามันก็ออกอยู่มือนี่แดงจึงคืงกันยังวะ
ป๊าด ไสยกมาให้เบิ่งแหน่
แมวนี่มันรูปแล้วมันก็มาออกอยู่นี่ แต่ว่าถ่ายไว้อยู่ในโทรศัพท์นั่น
มันแดงจึ่งครึ่งเลยบ่แม่
แม่นก็มาย้ำศูนย์อีกอยู่แขนนี่
เอ อโธ่ 50 เลยบ่
นี่เด้นี่เห็นบ่นี่อันมันจะกำลังสิโลบนี่เลขหานี่เห็นบ่นี่
โอ้ แม่นอีหลีห้า
นี่ นี่เลขหานี่กำลังสิโลบนี่
ห้าศูนย์
บานเลขศูนย์มันก็อยู่หม่องนี่
เทวดาสิให้รวย
เทวดาสิให้ด้วยบัดนี้
อืม แค้น ๆ เลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่อุดรหรือว่าแม่จุฑามาศเปลี่ยนชื่อใหม่
แม่จุฑามาศ
สิเอาหมานกว่าเก่าบ่
แม่น
เบิดปีเนาะแม่เราก็เข้า
เออ ห่วยเขาบางปีเขาก็เขาตัวกันยังว่าอั่นเขาทับไว้เนาะเขาทับแม่ไว้บัดนี้กำลังขึ้นมาจึงมาให้เอาจุฑามาศ
คือหักมุม ติ
โอ
โอ
เดี๋ยวนี้เขาทับแม่ไว้
้เขาทับ้ไว้ เลยเปลี่ยนเป็นแม่
แม่น
เบิร์ดปีเลยใช่ไหมครับแม่
อุดรจุฑามาศอืม
แม่นเขาทับเขาทางทับไว้จนเบิดปี
พระธุดงค์
เออ
ก็เลยขึ้นมาใหม่
ดึงคืนแล้ว
โอ้ผมก็เข้าใจว่าเบิร์ดปีถูกเบิร์ดปี
เออ เออถือเบิดปี
ที่ไหนได้เบิร์ดปีเพิ่งถูกงวดแรก
แม่นบ้านมันสิถือไปเรื่อยๆล่ะ
โอ
โอ้
้
เทวดาสงสารแล้วค่ะอืม
เออเทวดาสงสารแล้ว
แค้น
เพราะว่าอันเออ
ๆ เลยเนาะแม่เนาะ
เพราะว่า
ฝันต่องวดบ่
เรื่องฝันน่ะยังว่าบ่ฝันมันเพิ่นสิขึ้นในโตให้
โอ
เมื่อนั้น้ไปเข้าห้องน้ำเนาะเข้าห้องน้ำกลางคืนนี้กำลังสิค่ำนี่ล่ะ
จ้ะ อืม
เข้าห้องน้ำเพิ่นก็ขึ้นบึบๆมานี่ล่ะเลขตัวนี้ล่ะมันก็ขึ้นบึบๆมา
อ๋อ
บาดนี้เบิ่งไปเบิ่งมาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าอัน เบิ่งไปเบิ่งมาเป็นหยังเกล็ดคือเต็ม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 แขนน่ะแหมเกล็ดเพิ่นน่ะแหม
อืม
จนตื่นเจ้าของน่ะแหมรูปอ๋องสิเอ้าอิหยังล่ะบาดนี้ว่าขึ้นเต็มแขนเด้อเป็นเกล็ดอันคืองูเพิ่นน่ะนะเกล็ดใหญ่ๆเลยเดะ
อืม
เฮ็ดบื บๆๆขึ้นองค์ใหญ่ๆเลยเดะ
อืม
ตกใจเจ้าของตกใจอะนะ
อ
จนืจะสิร้องบาดมา
ม อืม
เทศสติได้อะนะเพิ่นอยากให้เห็น เพิ่นอยากให้เห็นว่าอยู่นำแม่ บัดนี้มื้อนั้นก็มื้อเลขออกนั่นก็โทรไปหาอีซี่เอวอีซี่โทรมาแม่ตัวใด
อื ม
บาดแม่ก็เลยส่งให้เขาเบิ่งส่งให้เขาเบิ่งเพิ่นก็ขยายเบิ่งแม่นบ่ก็เห็นเป็นเกล็ดบาดเต็มโทรศัพท์หนึ่งว่าซั้น
อื
วางมือว่า
ม
อั่นตกใจ
อืม
เพิ่นวางมือโทร อั่นวางโทรศัพท์น่ะ ตกใจเพิ่นว่ามาตั้งสติใหม่ว่าซั้นแม่ว่าซั้นเป็นเกล็ดเลยบัดนี้อยู่บ่อยู่ล่ะท้วงแม่บัดนี้ เอ้าแม่
อืม
แม่คือมีหนวดเพิ่นว่า
อืม
เมื่อคืนนี่เฮ็ด อั่นเมื่อวานนี่เฮ็ดหนวดให้เขาเห็นน่ะแหม
อืม
เพิ่นปรากฏเฮ็ด
แต่ว่าที่จริงแม่ก็บ่มีเดะ
บ่มีเพิ่นเฮ็ดหนวดให้ลูก FC เห็น
อืม ค่ะ
เอ้าหนูเบิ่งแม่น่ะคือมีหนวดเพิ่นว่าเมื่อวานนี่นะบัดนี้แม่ก็เลยว่าลูกๆเบิ่งเลขดูอยู่หน้าแม่เด้อเลขนั่นเบิ่งเอาว่าซั้นเพิ่นเอาเบิ่งเพิ่นว่าเลขเจ็ดน่ะมันมาจั่งซี้เพิ่นว่า
อืม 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 ค่ะ
นี่เลขเจ็ดนี่ทางนี้มีจั่งซี้เพิ่นว่าทางนี้ก็เลขเจ็ดนี่มันมาจั่งซี้เดะแม่เพิ่นว่า
อืม
มันเป็นหยังเลขเจ็ดคือหันหัวใส่กันเพิ่นว่า
อ
ลูกอีซี่ว่านะบ้านเพิ่นก็ว่าเลขศูนย์อยู่นี่แม่เพิ่นซั้น
ื ม อืม
เลขศูนย์อยู่นี่หนูก็ไปซื้อเจ็ดศูนย์เจ็ดเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นไปซื้อแต่ว่าบ่ตัดสองตัวนะ
อืม
เพิ่นไปซื้อน่ะมันซื้อเจ็ดศูนย์เจ็ดน่ะบัดไปซื้ออันแต่สองเจ็ดเจ็ดสองว่าซั้นเจ็ดเจ็ดเพิ่นบ่เอาแม่บอกว่าเอาถ้าแม่เจ็ดเจ็ดน่ะมันบ่ได้กลับ
อืม อืม
บ่เอาน่ะถิ้มไปซื่อๆน่ะ
บ่เอาเนาะเสียดายเนาะ
แต่ว่าหนูก็ได้ห้าศูนย์อยู่แม่ว่าซั้นว่าน่ะ
โอ้ ของแม่ก็เข้า 50คัก ๆเดะ
แม่น
งวดที่แล้ว
เออ นั่นล่ะมันก็ออกอยู่หน้านี่ล่ะเป็นเลขเจ็ดอยู่หน้านี่เป็นเลขเจ็ดว่าซั้นว่าเจ็ดเจ็ดมันคือหันหัวใส่กันแม่ตีเป็นหยังว่าซั้นเทวดาเพิ่นบ่บอกตรงเด้อลูกเด้อให้ลูกน่ะไปซื้อเจ็ดเจ็ดเอากับเจ็ดสองแม่ว่าจั่งซี้
ค่ะ งวดนี้ขึ้นอยู่แขน
งวดนี้ก็ขึ้นอยู่แขน นี่ล่ะเพิ่นขึ้นอยู่แขนน่ะหกสามเจ็ดหกสามเจ็ดเลขสามมันก็เป็นเลขศูนย์ก็ได้ เป็นหกเจ็ดศูนย์จั่งซี้นะ
อืมขึ้นขึ้นอยู่หม้องใดแม่ยกให้เบิ่งแหน่
นี่ล่ะ อันนี้ข้างบน อันนี้ข้างบน เพิ่นก็ขึ้นนี่เด้นี่เห็นบ่เลขศูนย์เลยนี่
อืม
นี่เลขศูนย์นี่ เห็นบ่นี่ก็เลขเจ็ดนี่เห็นบ่เพิ่นสิขึ้นมา
ใส่เบิ่งแหน่ อืม
นี่เห็นบ่เพิ่นสิขึ้นมาแล้วแต่ผู้เชื่อผู้บ่เชื่อก็แล้วไปจั่งซี้นะ
อืม
เราก็บ่ได้บังคับว่าก็แล้วแต่ให้ฟังไปคันบ่ซื้อก็ฟังไป
ค่ะ
เพิ่นสิขึ้นมาให้
คือตอนนี้สิแม่นกว่าเก่า เพิ่นสิให้รวยติ
แม่นเพิ่นสิให้ด้วย เพิ่นสิขึ้นมาเลยแล้วก็ก็สิขึ้นนำหน้านำตานำอันนี้ล่ะ
อืม
เห็นบ่มื้อนั้นแม่ก็เอาบ่ได้ที่มันออก00น่ะเห็นบ่
อืม หือ
นี่บ้งเห็นบ่แต่ก่อนนะนี่นี่บ้งตาแม่เห็นบ่
อืม ๆ ค่ะ
มันเป็นขาวๆนี่นะขี้เบิ่งติมันเป็นขาวๆน่ะเป็นวงเป็น00น่ะนะแม่ก็บอกอีซี่ว่าลูกเอ้ยเบิ่งตาแม่ดูมันเพิ่นมันผิดสังเกตว่าซั่นว่า
อืม
มันเป็นจั่งใดแม่ เอาให้ลูกเบิ่งลูกสิเบิ่งคือแม่บ่นี่แม่สิขีดให้เบิ่งว่าซั่น
อืม
มันสิเป็นอันวันขาวๆขาวๆเป็นเป็นวันน่ะนะเป็นวันน่ะเป็นรูปเลข 00น่ะนะเบิ่งติล่ะลูกมันสิเป็น00ได้แม่ว่า
อือ ๆ อื ม
บาดนี้ลูกอีซีดปากปากออกว่าจั่งใดแม่ ตาก็คือตาได้แม่เพิ่นว่าโอ๊ยบ่ซั่นว่า
แม่เห็นอยู่ผู้เดียว
เออ แม่เห็นอยู่ผู้เดียว หนูเห็นเออ
เขาก็บ่เห็นนำแหล้ว
หนูเห็นน่ะตามันก็คือตาเดะแม่เพิ่นว่า
อืม
ฮ้วยกูบอกดีๆมันคือว่าจั่งซี้ว่าซั้นเดะ อั่นแม่ว่าน่ะ
อืม
เออบอกดีดีเบิ่งให้ดีดีแม่ว่า
บ่เห็นนำเขา
เออ บัดนี้ให้ลูกผู้นี้ก็เบิ่งเนาะ เบิ่งนี่ลูกนี่เลขเดะนี่ เลขเลขเมื่อวานนี่นะเบิ่งเอานี่นี่อยู่หน้าแม่นี่เบิ่งเอาเถอะแม่
อืม อืม
แม่หนูก็เห็นมันมาจั่งซี้แม่แม่มันเป็นเลขเจ็ดเพิ่นว่า มันมาจั่งซี้มันก็เป็นเลขเจ็ดเพิ่นว่า
อืม
เบิ่งไปเบิ่งมาโลด เอ้าแม่คือมีหนวดว่าซั้นมันก็หัวบัดนี้ เอ้าหนวดอยู่ไสหนวดอยู่นี่ <laughs> มีหนวดให้เขาเห็น
อืม
ว่ามีหนวดเพิ่นก็หัวบัดนี้ลูกน่ะ
นวดขึ้นให้เขาเห็น
เออ แม่คือมีหนวดบัดนี้เพิ่นว่า เออ หนูก็ตี อั่น เอาก็ซื้อติล่ะเจ็ดเจ็ดแม่ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
เพิ่นบ่ให้ตรงดอกเทวดาน่ะ เพิ่นก็ให้ ให้เราอันนั้นเฮ็ดเอาว่าซั้นดอกว่า
อืม
จั่งซี้นะ หั้นน่ะ เพิ่น
77 งวดที่แล้ว
เป็นหยังคือเมินตาบ่ขึ้นบ่วะ
แต่กี้นั่นคือแม่
มันมองหน้ามันมองหน้า
แม่ไปขายของน่ะ แม่สิเห็นผีเนาะ
แม่น บ่แม่นไปขายของ
เขาว่าแม่เป็นหยังเกาะแต่กี้
เขาว่าเป็นบ้า
ที่ไปเห็นอีท่าใดเขาจั่งได้ว่า
เอ้า ก็ไปเห็น ไปเห็นเด็กอยู่นำต้นไม้นำอิหยังจั่งซี้ล่ะ เขาก็ว่าแม่เป็นบ้า มันบ่มีผู้ใดเชื่อ
อืม มันออกบ่หั้นหนิ
แต่ว่ามันก็ออก แต่ว่ามื้อนั้นก็ไปหานาคีหั้นเดะ เพิ่นก็นั่งอยู่ศาล
อืม
อยู่กระท่อมริมสา
ไปเห็นผีอยู่ศาล
เพิ่นเห็นเทวดาอยู่หั้น อยู่ อั่น
โอ้ เอิ้นเทวดา
เออ อยู่กระท่อมน่ะ มื้อนั้นเลขสิออกน่ะแม่ก็ถามจันจิรา จันจิราเดะ แม่ก็ว่าจันจิราโทรมาเนาะ แอดมินจันจิราโทรมา
อือ ๆ
แม่แม่ฝันบ่เพิ่นว่า แม่โลดว่า จันจิรา แม่โลดฝันว่าแม่ไปนั่งอยู่ศาลว่าซั้นเดะ
อืม
แม่ก็ไปบอกเลข อั่น 64นั่นเดะ มันออกต่างประเทศนั่นว่าหั้นน่ะ
อือ ๆ
บางวันที่สิบสี่นั่นไปนั่งอยู่ศาล
ค่ะ
แม่แต่พู้นมาแม่ไปนั่งอยู่ศาลเด้จันจิราว่าซั้นเดะว่า ไปนั่งอยู่กระท่อมแคมน้ำนั่นว่าซั้น แม่อยู่หั้นเดะว่าซั้นว่าจั่งซี้
อืม
เออ มื้อนี้ก็เลยชวนจันจิราไปบ่ เราไป อั่น หาพ่อบ่อยู่อันนั้น แม่หนูบ่ถูกหนูสิไปหยังว่าซั้นว่าจั่งซี้
เออ
มันก็ไปตั่ว แม่อยู่หั้นเดะเดี๋ยวนี้ว่าซั้นดอกว่าน่ะ
อืม
อืม
เพิ่นก็อยู่หั้น
งวดนั้นก็ถูกอีก
เออ เพิ่นก็อยู่หั้นล่ะ ก็นึกถึงเพิ่นอยู่ ใส่บาตรก็นึกถึงเพิ่น ให้เพิ่นมาพี้เพิ่นก็มาอยู่ ให้เพิ่นนอนรู้จักความบ่
ก็คือว่าเลขขึ้นที่แขน
เทิงไผเลขอยู่นำเอ่อปอ
เลขขึ้นที่แขนบ่แม่ ขึ้นที่ฝ่ามือ
แม่น แม่น
โอ
เขาว่าบ้า
้
มันได้ขึ้นอยู่นี่เลยแหล้ว
ติแม่
แดง
เห็นเลขดู๋หลายเขา
แดงจัง
ว่า
ว่าเป็นหยังเกาะ
มันมองไม่เห็นได้แม่นั่นน่ะ
เป็นว่า อย่าหนีรูปแล้วแต่กี้นั่น โอ๊ย คันคันคันเกาบึ้มๆๆๆแดงเต็งๆ
ศูนย์เลยบ่แม่
อืม
โอ้เอาเราเราเราใช้ปากกาวนรอยเดิมได้ไหมแม่
เลย เดี๋ยวนี้ นี่เด้รอยเริ่มนี่มันมานี่
เออใช้ปากกาแดงวนได้ไหมครับ อยากเห็นนะแม่
มีบ่เจ๊
เออ ขอขอปากกา
มันบ่
มีน้ำเงิน
แดงหน่อย
มีดอกปากกาแดง
มันมันจางเดะ
เออ
มันก็จางตั่วเนาะเลขออกแล้วก็ล้างมือแหน่เฮ็ดกับข้าวแหน่
ครับ โอ้
อันนั้นแหน่เฮ็ดของขายแหน่เนาะมันก็ออกตั่ว
ครับ
อืม
เอาวนวนวนหน่อยแม่
เออ แม่นหยังเฮาอิหยังอีพ่อ
อันนี้ขอวนนะครับผมเพราะเป็นรอยเดิมเนาะแม่เนาะ
รอยเดิมนี่ล่ะนี่
ข้างหนึ่งเป็นเลขห้าเหรอครับแม่
นี่เด้นี่ก็ห้านี่หนึ่งสองสาม
หา
โอ
สี่ห้านิ้วนิ้ว้นิ้ว
โอ
อ๋อเป็นแบบนี้
แม่น
้ บาดนี้เบิ
มามัน่เป็น
งสิ
ว้าว
จั่งซี้เจ้าของก็งงคือกันเอาคือ
รู้จักล่ะ
เออ
เป็นจั่งซี้ว่าซั่นได้นั่งคิดหรือให้เงินลูกบ่
อืม
ป๊าด
บาดนี้ก็มาเบิ่งห้วยมันก็สิตียากหยังว่าซั่น
อืม
เป็นจั่งซี้มือมันก็ห้านิ้วมันก็สิบ่เป็นห้าศูนย์บ่ว่าซั่นเด้อว่า
เออ
เออบ้านคันอยากได้สามตัวก็เลยจับของเจ้าของนี่ใส่น้ำสี่นะ
ครับ
นั่นล่ะ
ก็ ก็เลยบอกเขาสี่ห้า
แม่น
สี่ห้าศูนย์
เออ ก็เลยย้ำแต่ตัวนี้เห็นบ่
มื้อนั้นแดงจึ่งครึ่งเลยบ่แม่
แม่น
แดงแบบนี้เลยใช่ไหมครับแม่
แม่น
อันนี้เขียนเอาเด้อ FC
อันนี้เขียนเอาเด้อแต่ว่ามื้อน่ะเพิ่นแดงจึ่งคืงเลย
ครับครับ
อ
คันคันมือคั
อื
ื
นมือ
ม
ม
สิเฮ็ดอันอิหยังก็คันมือคันมือนะก็เลยเบิ่ง
ครับ
คันมือสิได้เงินติ
โอ้ย เออ มันก็บ่แม่นได้เงินแล้วคันมือแล้วเป็นเลขศูนย์ขึ้นเบิ่งเกิ้งจนตกใจ
โอ้ขึ้น
โอ
ล่ะแหม
เมืองเกิ้งเลย
จ้นตกใจน่ะแหมโพอีพ่อคือเฮ็ดคักแท้บาดนี้ว่าซั่นเดะ
เฮ็ดคักแท้เนาะ อือ
ครับ
เออ
คักคักเลย
โอ
ก็บ้อกกัน FC เบิดซุคนนั่น
ขึ้นแบบนี้เลยเหรอครับแม่
แม่นลูก FC เขาโทรมาก็บอกเขาเบิด
เดี๋ยว FC จะงงว่าทำไมมันขึ้น คือเอาตัวเลขเขียนวนวงรอยเดิมนะแม่เนาะ
เออเขียนบนรอยเดิม บนรอยเดิมนั่นล่ะแม่จนตกใจเนาะบัดนี้แม่ก็เลย FC เขาโทรมาทางกรุงเทพโทรมาเอาจั่งซี้นะแม่ก็เลยเอาให้เขาเบิ่งจั่งซี้นะ
อืม ครับ โอ
ถ่ายรูปก่อ้น แม่ค้างไว้ซะก่อนเด้อ
แดงจึ้งครึ่งเลยนะแม่เนาะ
แม่น
ให้ลูกขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ครับ งวดนี้มีแดงจึ้งครึ่งตรงไหนอีกไหม้แม่
โอ
มื้อนี้ก็ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้เลย
ให้นี่ล่ะบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
แม่น
แดงจึ่งครึ่งแบบนี้เลยติแม่
แม่น
มื้อนั้นจั่งซี้จั่งซี้เลย
จั่งซี้จั่งซี้ว่าซั้นแหล้ว
โอ
โอ
อันโดย FC โทรมาแม่ก็
้
้
บอกเขาจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้
โอ
ก็เลยห้าศูนย์เลยเหรอครับแม่
เออ
้ เขาถูกหลายบ่หั้นนี่
บ่ซื้อเลยบ่มีหม้องซื้อว่าซั้นว่าไปเอาไปเอาลอตเตอรี่ก็เบิด
มันอั้นบ่แม่
มันอั้นลอตเตอรี่ก็เบิดว่าซั้น
งวดนี้ต่องวด
งวดนี้ต่องวดแม่ก็บอกแต่โดนน่ะเด้ว่า
อื
มักตัวใดแม่
ม
แม่ก็มัก
ขึ้น ขึ้นอยู่ไสงวดนี้
เอาเหี่ยวนี่บ่
เอายกเลยครับผม โชว์ให้ดูได้แม่เออ
เอาเหี่ยวนี่บ่ติ
นี่แหละครับ
มักตัวนี้ล่ะ
หกสามเจ็ด
แม่นแต่ว่าตัวเลขสามนี่มันสิเป็นเลขศูนย์ก็ได้จั่งซี้นะ นี่
อื
เป็น
นี่นี่เลขสามนี่มันสิเป็นเลข้ศูนย์
โอ
ม
ก็ได้ นี่นี่นี่
หกสามเจ็ดกับหกเจ็ดศูนย์นี่นะแม่
นี่ล่ะ
อืม ๆ
เนาะ
แม่น
สามศูนย์นี่เห็นอยู่ไส
นี่ล่ะ สามศูนย์ก็เห็นอยู่แขน
เมืองเกิ้งเลยติแม่
แม่น
อ๋อ เอาลงก่อนจ้ะแม่
เอาให้พิจารณาเอาเด้อพี่น้องก็เป็น
ครับ
จ้ะ
แนวทางให้
งวดที่แล้วนั่นอยู่มือ
ครับ
ยกให้เบิ่งอีกแหน่
อยู่มือ
โอ้
เออ
อยู่มือก็บ่น่าเชื่อเด้เจ้าของก็งดคือกัน
งวดที่แล้วอยู่มือ ครับ
เออ
เออ